นะ แล้วก็ในส่วนของพาณิชย์จังหวัดตากนะคะเขามีการแถลงข่าวการจัดงานมหกรรมการค้าชายแดนไทยเมียนมานะคะ ซึ่งในปีนี้เองเนี่ยก็จะเป็นการเปิดประตูการค้าชายแดนพร้อมเดินหน้ายกระดับพัฒนาศักยภาพการส่งออกของประเทศไทยไปสู่เมียนมาค่ะ ที่ห้องจันผาโรงแรมตากอันดามันรีสอร์ทอำเภอเมืองจังหวัดตากนะคะนายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดตากรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดตากนั้นท่านได้เดินทางไปเป็นประธานในพิธีการแถลงข่าวการจัดงานมหกรรมการค้าชายแดนไทยเมียนมาสานสัมพันธ์การค้า2ประเทศปี 2564 ไทยเมียนมา Border Trade Fair 2021 เพื่อที่จะผลักดันกลุ่มผู้ประกอบการค้าชายแดนเปิดประตูการท่องเที่ยวเปิดประตูการค้าพร้อมเดินหน้ายกระดับพัฒนาศักยภาพสินค้าส่งออกเมียนมากำหนดจัดงานมหกรรมการค้าชายแดนไทยเมียนมานะคะสานสัมพันธ์การค้า2ประเทศเนี่ยในวันที่ 22 ถึง 26 ธันวาคม 2564 ที่บริเวณลานอเนกประสงค์ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชอำเภอเมืองจังหวัดตากภายใต้วิสัยทัศน์ในการนำประเทศไปสู่ความมั่นคงมั่งคั่งอย่างยั่งยืนด้วยการพัฒนาประเทศไทยตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมุ่งเน้นการยกระดับผลิตภาพและใช้นวัตกรรมในการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันแล้วก็พัฒนาอย่างยั่งยืนสำหรับงานดังกล่าวนั้นจะมีการจัดงานขึ้นนะคะในวันที่ 22-26 ธันวาคมภายในงานก็จะมีการออกบูธจำหน่ายสินค้าของจังหวัดตากแล้วก็กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างหนึ่งที่มีศักยภาพสูงและก็เหมาะสำหรับเพิ่มศักยภาพการค้าชายแดนให้กับจังหวัดตากด้วยค่ะ
ค่ะโอกาสนี้นะคะก็จึงขอเชิญชวนประชาชนทั่วไปนักท่องเที่ยวและนักธุรกิจที่สนใจจะมาร่วมงานมหกรรมการค้าชายแดนไทยเมียนมานะคะสานสัมพันธ์การค้า2ประเทศปี 2564 นี้นะคะที่บริเวณลานอเนกประสงค์ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชอำเภอเมืองจังหวัดตากนะคะหรือว่าโดมแอร์ค่ะตั้งแต่วันที่ 22 ถึง 26 ธันวาคม 2564 เวลา 9 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา 30 นาทีค่ะ
ซึ่งในเรื่องของการทำผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆพิธีกรหน้าคุ้นๆไหมคุณนะ <laughs> คุณเจตของเราเนี่ยเองนะคะได้ไปเป็นส่วนหนึ่งนะคะของการช่วยประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการค้าการลงทุนในเขตพื้นที่แนวชายแดนค่ะ
ค่ะหน้าคุ้นๆ